ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนโหลดเกมใน map ในเซิร์ฟ4 King นะครับ ก็อย่างแรกนะครับ เดี๋ยวผมจะจำลองอันนี้เป็นโทรศัพท์ของทุกคนแล้วกันนะ เพราะว่าผมสอนโหลดของมือถือนะครับ อันนี้ก็จะถือว่าเป็นการจำลองนะครับ เป็นจำลองของมือถือทุกคนนะ แป๊บหนึ่งรอมันโหลดก่อน โอเค แล้วให้ทุกคนเข้าไปที่ Play Store นะครับ แล้วให้ทุกคนกดเข้าไปที่การค้นหานะครับด้านบนนะ แล้วให้ทุกคนพิมพ์ว่า sand นะครับ sand ขีด sand ขีดเนี่ย sand ขีด map launcher นี่นะครับ ให้ทุกคนดาวน์โหลดตัวบนไปเลยนะครับ ตัวนี้นะ กดติดตั้งไปเลยนะครับ แล้วก็รอมันโหลดเสร็จนะครับ พอโหลดเสร็จแล้วให้ทุกคนกดเปิดไปเลยนะครับ นี่นะ กดเล่นไปเลยนะ โอเค แล้วทุกคนก็จะได้หน้านี้นะ ให้ทุกคนกดเข้าที่อันนี้เลยนะครับ กด yes นะครับ แล้วทุกคนกดดาวน์โหลดเกมเลยนะครับ จริงๆมันจะเป็นภาษานี้นะ กดอันนี้ไปเลย กดดาวน์โหลด แล้วกดเปิดไปเลยนะครับ แล้วก็รอสักพักหนึ่ง แล้วก็กดติดตั้งไปเลยครับ พอติดตั้งเสร็จแล้วให้ทุกคนเข้าไปเปิดเลยนะ จากนั้นให้ทุกคนกดอนุญาตนะ แล้วให้ทุกคนกดเข้าที่ไฟอันนี้ผมไม่แนะนำอันนี้นะ มันจะบั๊ก หรือว่าจะกดอันนี้ก็ได้ พอทุกคนกดไลค์แล้วทุกคนก็กดอันนี้ด้วยนะ you update yes แล้วก็รอมันดาวน์โหลดก็อันนี้ผมก็ไปได้ดาวน์โหลดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ถ้าทุกคนดาวน์โหลดเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นหน้านี้มาให้นะ ให้ทุกคนกดเข้าไปที่นี้เซิร์ฟเวอร์ ให้ทุกคนกดเข้าไปที่ตัวนี้แฟมอะไรสักอย่างนี่แหละ แล้วให้ทุกคนเข้าไปในดิสนะครับ แล้วก็เข้าที่ดาวน์โหลดทั้งหมดนะ แล้วทุกคนไปก๊อปอันนี้มา โอเค ก๊อปไม่หมดเลยนะครับ กดคัดลอกนะ ก๊อปไม่หมดจะเป็น PP กับขีดตรงนี้ ตั้งแต่1 14 14 0นะขึ้นไปอ่ะ ก๊อปไม่หมดเลย แล้วกดไปที่ตัวนี้ แล้วก็กดตรงนี้ กดวางไปเลย นี่ กดวางเสร็จก็กด Add Server นี่ทุกคนก็จะเจอเซิร์ฟเวอร์นะ สามารถตั้งชื่อเข้าเซิร์ฟได้เลยนะครับ ตั้งมั่วๆไป กดอนุญาตนะครับ กดอนุญาตให้หมดเลยเนาะ นี่เข้าเกมมาแล้วสร้างรหัสผ่านนะครับ กดอันนี้นะครับ กดอันนี้ แล้วก็สร้างรหัสผ่าน รหัสผ่านเมื่อกี้ แล้วก็กดอันนี้อีกนะครับ ถ้ากดอีกอันมันจะออกเกมนะ อันนี้ก็ใส่อายุ เอ้ย ใส่เพศนะครับ เพศชายจะอยู่ด้านบนนะ เพศหญิงจะอยู่ด้านล่าง เพศชายให้กด2ครั้งเลย อันนี้ก็จะใส่ วันเดือนปีเกิดนะครับ ก็ ใส่มั่วๆไปได้เลยนะครับ แต่ต้องจำให้ได้ด้วยนะ เผื่อจะไปสอบหมอ ให้กดอันนี้ครับ บาย นี่นะครับ หน้าเกมก็จะสวยๆแบบนี้เลยนะ แล้วให้ทุกคนไปรับของขวัญเด็กใหม่ตรงนี้นะครับ กด N นะครับ กดเปิดแล้วกด N เดินไปใกล้ๆ นี่ แล้วทุกคนก็จะได้รับ ของขวัญเด็กใหม่เลยนะครับ เกมอื่นมันไม่เป็นนะทุกคน กด N แล้วก็เลือก โรงเรียนได้เลย นี่ผมก็สุ่มได้โรงเรียนชื่นอีกแล้วนะครับทุกคน อันนี้ก็จะมีระบบ เรียนนะครับ เรียนสมุดนะ เดี๋ยวผมก็จะทำเป็นระบบเรียนแบบ ออโต้นะครับ แบบฟาร์มฟาร์มชิวๆอะไรเงี้ย แต่มันก็จะมีระบบ กัน auto farm อยู่นะครับ ก็คือเขาก็จะขึ้นมาถาม เลขนะครับ ก็ประมาณนั้นนะ นี่นะ แล้วกด Y แล้วก็กด
อันนี้อะไรอ่ะอินหรือว่าประชาชื่นอ่ะ
อะไรนะครับ
ไอ้นี่อะไรอ่ะอินหรือว่าประชาชื่นอ่ะพี่
ไม่รู้อะ ไม่รู้ ก็สำหรับทีนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ ผมเปิดแค่ถึงตอน 17 โมงนะ
ไม่ผมเล่นภาษานี่เว้ย
ก็อย่าลืมรีบเข้ามาเล่นกันด้วยนะครับ บ๊ายบายจุ๊บมา
ผมไม่ได้โทรศัพท์อ่ะ